นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิววันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว เหมาะมากๆเลยนะ ที่จะใช้ในบ้านหรือพกพาไปใช้ได้ทุกที่ ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รวมถึงเด็กก็สามารถใช้ได้จ้าอาจจะงงว่าคืออะไร แต่ถ้ามีตัวนี้แล้วบอกได้เลยว่าเป็นตัวช่วยดีที่ทำให้บ้านเราสะอาดอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือไม้กวาดพร้อมที่โกยขยะขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกสบายและก็น้ำหนักเบามากๆเลย ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะ หรือว่าเด็กนะบางคนเห็นพ่อแม่ทำความสะอาดอยู่ใช่ไหมแล้วก็อยากไงบางทีมาแย่ง แย่งไม้กวาดเรา แล้วก็หนักเกินตัวเด็กตัวนิดเดียวเหมือนน้องอาชีอย่างเงี้ยชอบเลยพอเห็นสากวาดปุ๊บอยากจะมาแย่งเล่นนี่ค่ะก็สามารถซื้อไปให้น้องๆหนูๆนะลองกวาดขยะได้จริงนะหรือว่าจะไปกวาดเล่นก็ได้ให้น้องๆหนูๆได้เพลิดเพลินค่ะหากใครอยากได้ไม่ยากค่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้จ้านะมันมาพร้อมกับไม้กวาดนี่อันนี้สาแกะแยกชิ้นส่วนให้ดูกันก่อนนะเห็นไหมว่ามันเป็นแบบนี้นะหมุนให้ดูรอบๆทั้งสองอัน คือมันมาแบบนี่ค่ะตัวล็อกสามารถล็อกแบบนี้เข้าไปแล้วก็ตั้งข้างล่างจะเป็นฐานที่สามารถตั้งได้แบบนี้จ้ะตั้งแล้วก็ไม่ล้มด้วยนะคะเวลาเก็บคือเก็บคู่กันแบบนี้สะดวกสบายมากๆไม่ต้องแบบแยกชิ้นเดี๋ยวอันนั้นหายเดี๋ยวอันนี้หายหาไม่เจอก็คือเก็บคู่แบบนี้หรือว่าจะพกไปใช้ที่อื่นก็สามารถทำได้เราไม่สามารถกวาดเข้าตามซอกเล็กๆไม่ว่าจะเป็นซอกชั้นวางทีวีหรือว่าตู้เอ่อเขาเรียกตู้เสื้อผ้าตู้ซักผ้าด้านหลังอะไรเงี้ยซอกแคบๆอ่ะมันไม่สามารถเข้าได้แต่ตัวนี้จ้าไม้กวาดเห็นไหมขนาดของตัวแปรงของเขาเนี่ยเป็นแปรงแบบนี้ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะแล้วก็ตัวด้ามของเขาเป็นพลาสติกนะอย่างดีเลยนะค่อนข้างจะแข็งแรงคงทนนะมีสีขาวแบบนี้รวมถึงที่โกยของเขาก็สามารถโกยขยะได้แบบนี่มันมาคู่กันโกยแบบเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเลยที่สาชอบไม้กวาดตัวนี้มันสามารถทำได้ก็คือบางบ้านเนาะที่มีร่องเรียกว่าทุกบ้านเลยละกันมันคงจะมีร่องร่องหน้าต่างหรือร่องขอบประตูอย่างเงี้ยแล้วฝุ่นอ่ะมันชอบปลิวมาแล้วก็ไปตกเนี่ยค่ะตัวนี้มันสามารถกวาดตามร่องแบบนี้ให้ฝุ่นออกมาได้และอย่างหนึ่งที่สาชอบก็คือบางบ้านที่ติดมุ้งลวดหรือว่าเหล็กดัดอย่างเงี้ยตัวมุ้งลวดอ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าฝุ่นเนาะที่มันปลิวไปตามลม รวมถึงดอกหญ้าเคยเห็นใช่ไหมดอกหญ้าที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยมันจะมาตามฤดูกาลโอ้ยบางฤดูกาลที่มันมีดอกหญ้าเยอะอะคิดดูสิมันปลิวมาแล้วมันติดอะ พยายามหาทุกวิถีทางในการกวาดอะไรก็แล้วไม่ออก ตัวนี้จ้ะมันกวาดออกตัวเองแล้วมันกวาดออกได้แบบค่อนข้างดีเลยทำให้ตัวดอกหญ้าที่มันติดมุ้งลวดอะสะอาดเกลี้ยงค่ะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะหากใครอยากได้ไม่ยากเลยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ตอนนี้เดี๋ยวสาไปสาธิตให้ทุกๆคนดูค่ะว่ามันใช้งานยังไง เมื่อกี้ก็เห็นวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้แล้วเนาะมาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่าค่ะข้อดีข้อแรกที่สามองเห็นเลยก็คือดีไซน์ของเขาจ้ะน่ารักกระทัดรัดเล็กพกพาง่ายนะคะแล้วก็ชอบที่ว่านี่ เห็นไหมตัวเองเวลาเราแยกออกแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็เก็บ มันอยู่ด้วยกันมันไม่ห่างกันมันไม่ไปไหนจากกัน ดีค่ะจะได้ไม่หายด้วยนะแล้วก็ออกแบบตัวฐานที่โกยให้มันตั้งได้ เวลาตั้งก็จะตั้งแบบนี้เลย ถือว่าโอเคมากๆหรือบางคนอยากจะเกี่ยวก็ได้นะเพราะว่าด้านบนก็จะมีรูแบบนี้น่ะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวสาสอดรูให้ดูเห็นเห็นนิ้วไหมนิ้วที่โผล่ออกไปจะเกี่ยวแบบนี้ห้อยแบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันไม่ร่วงตัวเองนี่หมุนให้ดูเลยมันไม่ร่วงหรือบางคนถ้าอยากจะแยกชิ้นส่วนตัวนี้ก็จะมีรูให้เหมือนกัน เดี๋ยวขอสอดนิ้วนิ้วก้อยละกันนี่จะเกี่ยวแยกแบบนี้ก็ได้นะคะจะไปแขวนที่ไหนก็สามารถแขวนได้เพราะว่าน้ำหนักของเขาค่อนข้างเบาเลยนะจะใช้กับบ้านหลังใหญ่ๆนะหรือจะใช้กับพื้นที่แคบๆก็ได้เช่นกันเนาะพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยมีพกไว้ติดไว้ก็ดีมันสามารถกวาดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกใช่ไหมฝุ่นต่างๆที่มันไปตกอยู่ในร่องคีย์บอร์ดกวาดได้ ตามโต๊ะอะไรก็สามารถกวาดได้เรียกว่ามันใช้งานได้หลายหลายหลายรูปแบบ เนาะรวมถึงที่สาชอบมากๆเลยจริงๆนะตามร่องประตูขอบหน้าต่างอย่างเงี้ยหรือที่บอกเป็นมุ้งลวดเนี่ยเฮ้ยมันตอบโจทย์สามากๆเลยอย่างอื่นน่ะสาเคยลองมาหมดละมันไม่โอเคหรือแม้กระทั่งใช้เครื่องดูดฝุ่นอ่ะมันก็ดูดไม่หมดแต่ตัวเนี้ยมันมีแรงดันโดยที่มันมีขนแปรงตัวเนี้ยมันถูแบบเนี้ยเห็นปะมันถูถูแล้วแปรงของเขาค่อนข้างจะแข็งแรงคงทนเนาะถ้าเราใช้ไม้กวาดทั่วไปอ่ะมั่นใจเลยค่ะว่าขนมันหลุดแน่นอนแต่ตัวเนี้ยไม่หลุดเพราะสาลองเทสมาแล้วนะราคาของเขาก็ไม่แพงเลยนะคะและก็เหมาะมากๆเลยที่น้องๆหนูๆเนี่ยอยากจะลองฝึกกวาดเขาเรียกว่ากวาดบ้านจริงหรือบางทีเห็นพ่อแม่ กำลังทำความสะอาดอยู่แล้วก็มาแย่งเล่นเนาะนี่ค่ะซื้อไว้ให้น้องๆหนูๆเอาไว้ลองทดลองนะใช้งานจริงก็ได้จะไว้ให้แบบน้องกวาดเล่นๆขำๆก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม้กวาดอเนกประสงค์แบบกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกสบายนะมาแบบคู่กันแบบนี้นะผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าจะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีกห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย มีไว้นะน่ารักมากๆเลยน้องอาชียังชอบเล่นเลยจ้า